สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ นุก Subaru Nonthaburi นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนถ่านกุญแจนะครับ เวลาที่กุญแจแบตหมดนะครับ เราจะเปลี่ยนถ่านยังไงและไซส์ถ่านจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันครับครับผมโอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับกุญแจรถ เราจะรู้ได้ยังไงว่ากุญแจแบตหมดนะครับ มีอยู่สองลักษณะนะครับ อันดับแรกเลยคือเราเดินไปที่รถทั้งๆที่เรามีกุญแจติดตัวอยู่ เปิดประตูรถไม่ได้ อันที่สองเราเอาดึงกุญแจออกมา กดล็อกรถหรือกดปลดล็อกนะครับ ไม่ทำงานไฟไม่ขึ้นนี้เนี่ยเราก็ใช้วิธีการนะครับ เปลี่ยนถ่านกุญแจนะครับ เล็กๆตัวนี้นะครับ เราทำอย่างนี้ครับ กดสี่เหลี่ยม แล้วดึงลูกกุญแจออกมา เสร็จปุ๊บจะเห็นตัวนี้ เราเอาลูกกุญแจใส่เข้าไป เรางัดขึ้นนะครับ จะได้เป็นลักษณะนี้ เราปลดออกมา ทีนี้เราก็สามารถเปลี่ยนกุญแจอ่าเปลี่ยนถ่านได้แล้วนะฮะ โอเค นี่นะครับ เราก็จะดึงถ่านออกมา เปลี่ยนถ่านปุ๊บใส่เข้าไป
มันไม่อร่อยอ่ะ
นะเข้าช่องของเขาครับ
แล้วแกสั่งมากี่เวลาไหนยังไม่เห็นมาส่ง
ปุ๊บกดเข้าไป
มันไม่มาส่งหรอกเพราะมันมาส่งที่เพราะสองคนนั้นมันมา
เท่านี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนถ่านลูกกุญแจที่แบตหมดได้แล้วนะครับ วันนี้ผมก็ได้แนะนำวิธีการเปลี่ยนถ่านรีโมทให้กับท่านลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดมีข้อซักถามอะไรนะครับ ก็ขอให้ inbox มาหรือว่าคอมเมนต์มาในใต้โพสต์โพสต์นี้นะครับ ยังไงถ้าเกิดอยากติดตามช่องทางของเรานะครับ ก็จะมี Facebook Page นะครับ เรื่องของ YouTube ที่เราจะอัพคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ ลงไปชื่อช่องคือ Subaru Nonthaburi ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.